สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada ครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยกาชาดนะครับฮานอยกาชาดของวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะฮานอยก็คือเวียดนามนะครับเลขจากประเทศเวียดนามนะจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับออกเวลาสี่โมงเย็นนะครับพร้อมๆกันกับฮานอย เฉพาะกิจนะครับออกพร้อมๆกันเลยนะครับเมื่อวานนี้รู้สึกว่าหลุดนะเออวันนี้ต้องมาวันนี้ต้องมานะครับ ครับให้ระมัดระวังด้วยนะครับฮานอยนี่เป็นเลขที่มีความเสี่ยงนะสูงนะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับ สามกับสี่นะครับสี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับฮานอยกาชาด เด่นสามกับสี่นะครับ ชุดวินก็แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่นะครับแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่นะครับชุดวินนะ ส่วนชุดจอก็เน้นที่สามนะครับสามแปดแปดสาม สามเก้าเก้าสาม สามศูนย์ศูนย์สาม สามหนึ่งหนึ่งสาม สามสองสองสาม อืม มันมากวนนะ ไม่ได้กัดหรอกแต่มันมาบินว่อนอยู่ ไปสองตัวนะ เปลี่ยนไปนะครับเปลี่ยนไปนะพับหน้าจอไปนะครับทั้งหมดเลยเนาะ พับหน้าจอไปทั้งหมดเลย ครับตามนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิง ทุกวันทุกวันนะครับขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับ โชคดีครับสวัสดีครับ